และในคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมาสอนคุณผู้ชมทุกๆคนเนาะได้มาทำการเพิ่มยอดแชร์ในตัวคลิปวิดีโอของ tiktok ตัวเองกันสำหรับใครที่อยากจะเพิ่มยอดแชร์ให้กับตัวคลิป หรือว่าอยากให้เปิดการมองเห็นขึ้นมาเยอะๆขึ้นลองมาดูแล้วก็ทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยโดยวิธีขั้นตอนแรกก็แค่ง่ายๆ ให้เราเดินเข้ามาในเว็บไซต์นี้ ที่เราจะมีลิงก์แปะไว้ให้ในส่วนของคอมเมนต์หรือว่าคำอธิบาย กับในเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า HMM Dollar พอได้เข้ามากันแล้วในตัวเว็บไซต์เขาก็จะมีได้ลงชื่อแล้วก็สมัครสมาชิกสำหรับใครที่อาจจะไม่มีสมาชิกสามารถที่จะกดสมัครกันไปก่อนได้เนาะการกดเข้ามาสมัครกันแล้วหน้าต่างเขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้ ให้กับเราได้สามารถที่จะกดเข้ามาเพื่อทำการสมัครสมาชิกกันได้ง่ายๆ โดยการกรอกหัวข้อหรือว่าข้อมูลที่เขาได้มีประมาณแบบนี้ หรือใครที่มีบัญชี Google Gmail แล้วอยากจะสมัครผ่านก็คลิกที่ตรงด้านบนนี้ก็ได้ และสำหรับใครที่อยากจะสมัครกันเสร็จแล้วหรือว่ามีบัญชีกันอยู่แล้วจะย้อนกลับมาเพื่อลงชื่อเข้าใช้งานก็สามารถที่จะทำการกันได้เนาะ พอเราได้เข้ามากันได้แล้วในตัวของเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ โดยมีหัวข้อหรือว่าหมวดหมู่บริการให้เราได้มาเลือกใช้งาน หรือว่าใครเนาะที่เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกไม่มียอดเงินในตรงด้านนี้ก็สามารถที่จะกดเข้าไปกันก่อนเนาะที่หน้าต่างไฟเติมเงินให้เช็คดูกันก่อนได้เลยเนาะว่ามียอดเงินกันไหมหรือใครที่เคยเข้ามาแต่ยอดเงินหมดกันไปแล้วก็กดเข้ามาก่อนได้เลยที่หน้าต่างของการเติมเงิน โดยกดเข้ามากันแล้วหน้าต่างของการเติมเงินเขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้ ให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อทำการเติมเงินกันได้ง่ายๆ โดยทำการกดคลิกเข้าไปกันก่อนเลยที่คำว่าช่องทาง แล้วเขาจะมีช่องทางขึ้นมาเป็นแบบนี้สี่ช่องทางให้กับเราได้เลือกเติมเงิน ไม่ว่าจะเป็นช่องทางอันแรกนี้ที่เป็นช่องทางสแกน QR Code ผ่านทุกธนาคาร อันที่สองนี้เป็น True Money Wallet หรือจะเป็น Cryptocurrency และ Perfect Money เราก็เลือกกันได้เพื่อที่จะทำการเติมเงิน โดยเลือกเติมเงินกันไปเสร็จแล้วและมียอดเต็มกันอยู่แล้วจะย้อนกลับมาในตัวของหน้าต่างแรกเพื่อมาใช้งานทำการแล้วก็สามารถได้ทำการกันได้วันนี้เราต้องการที่จะทำการเพิ่มในส่วนของยอดแชร์ในตัวคลิป tiktok ของเราเองก็ให้เรากดคลิกเข้าไปที่ตัวแพลตฟอร์ม tiktok เนาะแล้วก็มาเลือกที่ตัวหมวดหมู่กันไปเนาะว่าต้องการที่จะเพิ่มอะไร อย่างเพิ่มยอดแชร์ที่อยู่ตรงนี้เรากดคลิกเข้าไปกันได้ และเมื่อเลือกกันได้แล้วในตัวหมวดหมู่ที่ต้องการทีนี้ให้เลือกกันต่อให้ตรงบริการ บริการก็จะขึ้นมาเป็นประมาณนี้เลยก็คือ rate ราคา เราต้องการที่จะเลือกอันไหนเราก็เลือกกันได้ อย่างของเราจะไว้ในวันนี้ต้องการที่จะเลือกอันแรกนี้ก็กดคลิกเข้าไป พอเลือกกันได้แล้วในตัวหมวดหมู่และบริการประมาณนี้ทีนี้ก็ให้ย้อนกลับมาที่ตัวของคลิป tiktok เพื่อไปทำการคัดลอกลิงก์โดยการกดเข้ามากันแล้วที่ตัวของฉันแต่สัญลักษณ์แชร์เขาจะขึ้นแบบนี้เนาะคัดลอกมาเลย พอได้ลิงก์ของตัวคลิป tiktok กันแล้วทีนี้ให้ย้อนกลับมาเพื่อลิงก์มาวางพอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ให้ใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มพอได้ใส่ทั้งลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วทีนี้ให้กดสั่งซื้อที่ตรงด้านล่างนี้กันไปได้เลยพอได้สั่งซื้อกันได้แล้วในการสั่งซื้อเขาก็จะมีระบบขึ้นมาเป็นการแจ้งบอกแบบนี้ และแถมในการสั่งซื้อสามารถที่จะเช็คดูรายละเอียดของตัวออเดอร์กันได้ง่ายๆดูสั่งซื้อกันไปแล้วเนาะหากว่ากดเข้ามาที่ตรงด้านนี้ที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อ โดยกดเข้ามาเช็คดูกันแล้วหน้าต่างประวัติการสั่งซื้อเขาก็จะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้เลย ให้กับเราได้เข้ามาเช็คดูกันได้นะว่าสถานะของตัวออเดอร์อยู่ในระหว่างไหนเกิดมีปัญหาข้องอะไรไงไหมแล้วถ้าใครที่เข้ามาเช็คดูกันแล้วตัวออเดอร์เกิดมีการยกเลิกหรือว่าสถานะขัดข้องมีปัญหา ก็ยังสามารถที่จะให้กดเข้ามาที่หัวข้อด้านนี้กันไปก่อนได้เราที่คำว่าตั๋ว กดเข้ามากันแล้วเนาะกดเข้ามาเลย ในส่วนของตัวหน้าต่างเขาก็จะเป็นแบบนี้ถ้าหากว่ากดเข้ามากันแล้ว หน้าต่างเขาจะมีหัวข้อให้เราได้มาพิมพ์หัวข้อหรือว่าพิมพ์ข้อความ หากเราเกิดมีปัญหาและขัดข้องอะไรยังไง พิมพ์กันไปเลยใน2อย่างนี้แล้วพิมพ์กันไปเสร็จแล้วเนาะก็กดส่งตัวได้ง่ายเราจะเป็นการแก้ปัญหากันได้แล้ว หรือใครที่อยากจะแนบรูปภาพส่งให้กับแอดมินก็สามารถที่จะกดคลิกที่ตรงด้านล่างนี้ก็ได้ หรือสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานทำการสั่งซื้ออะไรกันไป ในตัวของเว็บไซต์เราอาจจะไม่ได้มีปัญหาหรือว่าขัดข้องสั่งซื้อตามปกติกันไปแล้วอยากจะลองย้อนไปดูยอดจะกดกลับมาดูก็ได้นะว่าในตอนนี้ยอดแชร์ได้ขึ้นมาบ้างหรือยัง ในคลิปนี้เลยที่เราทำการกันไปก็จะมีของเดวิดที่4เนาะเรามาลองเล่นหน้าจอกันไปดูแล้วนะว่าจะขึ้นมาบ้างไหมหรือว่าจะเป็นยังไง ก็เหมือนยอดแชร์ได้ยังไม่ขึ้นมาทันทีแบบนี้เราก็อย่าเพิ่งรีบร้อนหรือว่าตกใจกันไป เพราะว่าในการสั่งซื้อบางทียอดเขาก็จะมีการทยอยขึ้นมาหรือว่าในบางครั้งอาจจะต้องรอเวลาสักครู่นึงและพอถึงเวลาค่าจะขึ้นมากับเราครบทีเดียวนะระหว่างนี้ก็คอยรอกันไปก่อนได้ แต่ถ้าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาหรือไม่ให้คลิปวิดีโอมันยาวเกินไปเราก็จะตัดภาพไปให้ตอนที่ยอดมันขึ้นเยอะแล้วหรือกินเสร็จเลยก็แล้วกันเนาะ เราก็ย้อนกลับกันมาจากเมื่อกี้เนาะที่ได้ทำการของซื้อกันไปแล้วนั่งรอสักครู่ ตอนนี้ยอดแชร์ในตัวของคลิปวิดีโอก็ได้ไปขึ้นมาแต่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้ว แล้วก็วิธีขั้นตอนในการทำไม่ได้ยากหรือซับซ้อนอะไรยังไงกันเลย ใครที่เข้ามาชมกันแล้วสนใจจะลองเข้ามาทดลองใช้งานตามก็สามารถที่จะกดเข้ามากันได้เนาะ หรือใครที่เข้ามาทดลองใช้งานตามกันแล้วสนใจหัวข้อหนึ่งเพิ่มเติม ก็สามารถที่จะลองเลือกแล้วก็ใช้งานกันไปได้ และสำหรับในคลิปวิดีโอของวันนี้ก็จะขอฝากกันไว้ในเพียงเท่านี้สำหรับใครที่สนใจยังไงก็ลองดูหรือถ้าดูกันแล้วทำตามก็แล้วสำหรับในคลิปวิดีโอของวันนี้ก็ขอบคุณนะ